thank you สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสตเจ้าพระวรสารวันนี้พูดถึงเรื่องการภาวนาบทค้าแต่พระบิดาที่พระเยซูเจ้าบอกกับชาวบ้านในวันนี้ก็คือว่าอย่าไปพร่ำอย่าไปสวดเยอะแยะอย่าไปกล่าวถ้อยคํามากมายเหลือเกินขอให้สวดบทค้าแต่พระบิดาด้วยดีด้วยความตั้งใจ และนำไปปฏิบัติด้วยดูแล้วมันเป็นบทสวดที่บทสวดเดียวที่พระบิญเจ้าสอนเราส่วนบทอื่นก็พระศาสนจักสอนก็ไม่ได้หมายคาว่าไม่มีคุณค่าแต่บทสวดที่มีคุณค่าที่สุดก็คือบทคาแต่พระบิดาแบ่งออกเป็น6ส่วนส่วนที่หนงนั้นก็พูดถึงว่าพระนามของพระองค์นั้นจงได้รับการเทิดทูนทั่วโลก ก็คือการที่ทำให้พระองค์ได้เป็นที่รู้จักแก่มนุษย์ว่าเขาเป็นลูกของพระองค์และเขาก็บอกขอบคุณพระองค์เขาก็สนทนากับพระองค์ได้อันนี้เป็นเรื่องง่ายเรื่อันที่สองขอให้พระอาาจักรของพระองค์ยงมาถึงเป็นอาณาจักรแห่งความรักอาณาจักรแห่งการให้อภัยอาณาจักรของความเป็นพี่เป็นน้องได้มาถึงพวกเราทุกๆวันแล้วกาอันที่สามคือ ขอให้น้ำพระทัยของพระพินเจานั้นเป็นไปในตัวเราในครอบครัวของเราในสังคมของเราเหมือนกับที่เป็นไปในแผ่นดินในสวรรค์ดอกนั้นอีกสามข้อข้างหลังนั้นก็ง่ายนิดเดียวก็คือเราสวดขอเพื่อความจำเป็นของฝ่ายกายฝ่ายวิญญาณของเราอย่างเช่นอาหารการกินก็ให้มีเสื้อผ้าก็ต้องให้มีแล้วก็เงินทองก็ขอให้มีไม่รวยแต่ก็ให้มีพออยู่พอใช้ แล้วก็หลังจากนั้นก็บอกขอพระองค์ได้โปรดอภัยบาปของเราเหมือนเราให้อภัยแก่คนอื่นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พวกเราต้องตระหนักเหมือนกันพี่น้องเพราะว่าหลายหลายคนเนี่ยก็ยังเครียดแค้นคนอื่นอยู่ทั้งทั้งที่เขาวัดฉะนั้นการเขาวัดไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยดีขึ้นเพราะเขายังไม่พร้อมที่จะสนองสิ่งที่พระเยซูเจ้าขอให้เราสวดและสวดด้วยความจริงใจ คือให้อภัยแก่คนอื่นเหมือนที่พระเป็นเจ้าให้อภัยแก่เราแล้วก็บทสุดท้ายก็คืออย่าให้เราได้แพ้การประจนเพราะว่าอย่างสุภาษ,ษิตจีนเขาบอกว่าไม่มีเราไม่สามารถที่จะไล่นกของความชั่วร้ายต่างๆเป็นนกชนิดพิเศษเนี่ยไม่ให้บินเหนือหัวของเราก็คือไม่ให้มันมายุ่งมามาวุ่นวาย แต่ว่าเราสามารถที่จะไล่นกไม่ให้มันทํารังอยู่บนศรีรษะของเราถูกต้องถ้าเราไม่ไม่ยอมให้การประจนเข้ามาในตัวของเราเราก็จะไม่แพ้การประจนมันมาปับ๊บจัดการมันเลยพี่น้องขอไล่มันออกตั้งแต่นาทีแรกจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ไล่ออกไปและในที่สุดพวกเราก็จะมีจิตใจที่งดงามดังนี้ คำภาวนาของพระบินเจ้าก็เป็นจริงขอพี่น้องจะได้รับพระพรของพระบินเจ้าทั่วหน้าครับพี่น้องข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยจำเนียมสันติสุขนิรันดร์